คนที่เป็นบุคคลที่มีข้อจำกัดในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น หรือการใช้ชีวิตประจำวัน เนื่องจากมีความบกพร่องทางการมองเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร จิตใจอารมณ์ พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้ หรือความบกพร่องอื่น ๆ แต่ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ถึงแม้ในบางครั้งพวกเราก็ต้องมีผู้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง สามีภรรยา หรือมีเครื่องมืออุปกรณ์ บริการที่ใช้สำหรับคนพิการโดยเฉพาะ ซึ่งเรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันทางด้านกายภาพ แต่คนพิการนั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีศักยภาพทั้งนั้น ซึ่งก็ได้รับโอกาสในการแสดงออกซึ่งความสามารถของตนเอง โดยได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน ที่สามารถเรียนร่วมในระบบการศึกษาทั่วไปทุกระดับได้ โดยมีครูการศึกษาพิเศษคอยดูแลศูนย์การศึกษาพิเศษที่จัดการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการ ซึ่งพวกเขาแสดงให้เห็นว่าคนพิการนั้นก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศได้เช่นกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลจีราปัญญาคันธาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลัญญาสมบัติค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Little News ข่าวดีข่าวไวข่าวไหนข่าวปลอมค่ะ
วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศการประชุมเกี่ยวกับการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะ โดยจะมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีเกี่ยวกับกระทรวงการศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย และคณะกรรมการต่างๆค่ะ รวมไปถึงการแต่งตั้งอำนาจหน้าที่การวางระเบียบการเงินค่ะ
ต่อไปนะคะเราสองคนจะส่งสัญญาณไปให้กับนักข่าวภาคสนามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกมลวรรณ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกุญจิลาและก็คุณคุณัญญานะคะ ดิฉันกมลวรรณโยมงามรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวภาคสนามนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่หน้าห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการประชุมของเรานะคะ ว่าจะมีความเข้มข้นขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณิชาววิสาจันทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ค่ะ ดิฉันได้ทำหน้าที่มาแล้วหนึ่งวาระนะคะ นั่นก็คือ 3 ปีแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งตั้งประธานคนใหม่และแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คณะกรรมการครบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งอำนาจหน้าที่และก็ เสนอนโยบายความคิดเห็นและวางระเบียบต่างๆค่ะ มีใครอยากเสนออะไรไหมคะ
ท่านประธานคะ ขออนุญาตถามนะคะ นอกจากพ้นจากตำแหน่งหน้าที่วาระแล้ว มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ ที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง
ขออนุญาตตอบแทนค่ะ ก็จะมีสาเหตุเนื่องจากการตายลาออก เป็นบุคคลล้มละลาย เป็นคนไร้ความสามารถค่ะ
วันนี้นะคะ เรื่องแรกที่จะมอบหมายให้พวกคุณก็คือจัดการศึกษาการเรียนร่วมให้กับคนพิการค่ะ และกำกับติดตามเพื่อให้คนพิการได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะประสานสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษให้นะคะ ให้ส่งเสริมและประสานความร่วมมือและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของคนพิการ และเราจะส่งตัวแทนเข้าไปดูสถานศึกษาเฉพาะความพิการให้ค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆในการประชุมของเรานะคะ ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณกลับไปที่ห้องสตูดิโอของเรานะคะสำหรับวันนี้ดิฉันกมลวรรณโยงงามขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หมวด 3 กองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ มาตราที่ 21 ให้จัดตั้งกองทุนขึ้น เรียกว่า กองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ ในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตราที่ 22 ให้มีคณะกรรมการบริหารกองทุนจำนวน 21 คน มาตราที่ 23 ให้คณะกรรมการบริหารกองทุนมีอำนาจหน้าที่ เช่น 1. บริหารกองทุน 2. พิจารณาอนุมัติการจ่ายเงิน มาตราที่ 24 การรับและการจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงินกองทุน และการตัดหนี้เป็นศูนย์ ให้เป็นไปตามระเบียบ มาตราที่ 25 ให้คณะกรรมการบริหารกองทุนจัดทำงบตามการเงิน มาตราที่ 26 ให้นำบทบัญญัติมาตรา 13 มาตรา 14 มาตรา 15 และมาตรา 16 มาบังคับใช้ มาตราที่ 27 ให้โอนบรรดาเงิน ทรัพย์สิน สิทธิหนี้ของกองทุนการศึกษาสำหรับคนพิการ มาตราที่ 28 ในวาระเริ่มแรกที่ยังมิได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ให้คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาพิเศษ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2546 ทำหน้าที่จนกว่าจะได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาสำหรับคนพิการ ตามพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งต้องไม่เกิน 180 วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มาตราที่ 29 ให้ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ผ่านการอบรมวุฒิบัตรครูการศึกษาพิเศษ ตามหลักสูตรที่คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอนุมัติก่อนการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้ เป็นครูการศึกษาพิเศษตามพระราชบัญญัตินี้